ความรู้เศรษฐศาสตร์สามารถช่วยทำธุรกิจยังไง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น้องทางบ้านส่งมาถามนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามโดยการให้ สาม ตัวอย่างที่เศรษฐศาสตร์สามารถช่วยในการดำเนินธุรกิจได้ค่ะ อย่างแรกเลย ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องรู้จักเศรษฐกิจของประเทศเราก่อน อย่างเช่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยเป็นเศรษฐกิจประเภทไหน เป็นตลาดเสรีหรือเปล่า แล้วเสรีมากขนาดไหน มีอะไรที่ขายได้ อะไรที่ขายไม่ได้ อย่างหนึ่งนะคะ คือเราต้องรู้ด้วยว่าภาวะเศรษฐกิจของเราตอนนี้เป็นยังไง ไปได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไปลงทุนในตอนที่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี เราก็มีโอกาสจะเจ๊งสูงใช่ไหมคะ อย่างที่สอง คือเราสามารถใช้ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ในการตัดสินใจว่าเราจะทำธุรกิจอะไรค่ะ เราอาจจะใช้ทฤษฎี supply demand ซึ่งก็เคยเล่าไปแล้วนะคะ เพื่อดูว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยากซื้ออะไร แล้วก็ตอนนี้เรามีคู่แข่งเยอะหรือเปล่า เช่นตอนนี้ที่มีคนดูซีรีส์เกาหลีเยอะๆเนี่ย เราก็อาจจะคิดว่าเราจะเปิดร้านอาหารเกาหลีดีหรือเปล่า จะมีลูกค้าไหม หรือว่าจะมีคู่แข่งเยอะหรือเปล่า เพราะว่าถ้าลูกค้าเยอะแต่คู่แข่งน้อยเนี่ย เราก็มีโอกาสจะชนะสูง แต่ถ้าสมมติว่าคู่แข่งเนี่ยเยอะมากๆเลย เราก็อาจจะต้องมาคิดอีกว่าเราจะแข่งยังไงดี อาจจะด้วยการลดราคาดีไหม หรือว่าจะเพิ่มความพิเศษให้กับร้านอาหารของเรา หรือว่าจริงๆแล้วเราจะย้ายไปอีกตลาดหนึ่งเลยดี เช่นตลาดอาหารอียิปต์ ซึ่งอาจจะยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมาก แต่คู่แข่งก็น้อยเช่นกัน เราเข้าไปคนแรกๆอาจจะมีอำนาจในการตั้งราคา อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ค่ะ อย่างที่สาม เราสามารถใช้ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมในการคิดกลยุทธ์ของธุรกิจเราได้ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นมันจะมีบางตลาดอย่างตลาดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มทั่วๆไปนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยเขาค่อนข้างจะเซนซิทีฟกับราคา ในตลาดแบบนี้เราก็ต้องแข่งด้วยราคาที่ย่อมเยาแล้วก็โปรโมชั่นที่น่าสนใจต่างๆ แต่ในตลาดที่คนไม่ค่อยแคร์เรื่องราคากันนะคะ อย่างเช่นในตลาดของแบรนด์เนมหรือว่าของจำเป็นอย่างเช่นยาแบบนี้เราอาจจะต้องแข่งด้วยภาพลักษณ์ที่ดูดีสรรพคุณพิเศษ หรือว่าช่องทางการซื้อที่สะดวกสบายแทนค่ะ อันนี้ก็เป็น สาม ตัวอย่างนะคะ ที่สามารถใช้เศรษฐศาสตร์ในการดำเนินธุรกิจได้นะคะ อันที่จริงมีเยอะกว่านี้มากมายเลย ซึ่งถ้าใครมีไอเดียและอยากแชร์นะคะ ก็มาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งหน้าสามารถติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ได้ในรายการ B Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นเรื่องเข้าใจยากให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายค่ะ